ยังตัวหลัง
โอ้นี่นะคะเสบียง
เออเดี๋ยวไปเอาไปเรียวนะ
18 มัด 18มัด
คุณแม่อะไรคะ
คุณพ่อต้นฉัตรชัย
ต้นนะ
สาธุค่ะ โอ้มีคนใช้มีคนช่วยหน่อยนัด
แปดมาก
18 มัด18 มัด กราบขอบพระคุณสาธุคุณพ่อต้นฉัตรชัยค่ะโอ้ยเชียงขอเชียงหน่อยลูก
เอ๊ะ
เมตตานะคะยาให้น้ำเพชรนกแก้วค่ะไปงานช้างกับดวงดาวน้ำเพชรขอเสียงหวานๆหน่อยค่ะ อุ๊ย ขอบพระคุณพ่อต้นค่ะ
ได้
เฮงปังๆรวยๆนะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะคุณพ่อต้นกราบขอบพระคุณค่ะ
เข้าไป
อ้าวอ้าว น้ำเพชรขอเสียงหน่อยน้ำเพชรนกแก้วขอเสียงหวานๆหน่อยลูกแล้วอุ้ยน้ำเพชรกำลังจะไปงานช้างกับพี่ดวงดาวค่ะขอเสียงหวานๆหน่อยเอ็นดูเสบียงขึ้นรถให้น้ำเพชรนกแก้วได้ค่ะกับดวงดาวนะคะ น้ำเพชร
เพชรเสียงแล้ว
เพชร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 ขอเสียงหน่อยลูกขอเสียงหน่อยเสียงหวานๆหน่อย
เสียง
น้ำเพชรบอกว่าหนูอยากไปแล้วนะคะไปหาผู้บ่าวหาเพื่อนๆเต็มเลยที่งานช้างวันปีนี้200
เสียงแล้ว
เชือกนะคะ แฟนยอดทองอ้าวเหรอ มาค่ะแม่แม่เติมเสบียงได้ค่ะ เติมเสบียงได้ค่ะ เอาไปเลยก็ได้กลัวรีบ เพราะว่าเดี๋ยวไม่ใช่ไปรอบอีกหลายรอบบ่รถนี่
อีกเที่ยวสองเที่ยว
โอเคโอเคไปก่อนก็ได้ แม่แม่ยังไม่มา
เดินตามหลังได้เดินตามหลังได้ เดินตามหลังได้
ตายแล้ว ฮะ
เดินตามหลังได้
โอเคไป
แล้วเจ้า วันไหนที่จะมา
19แล้วตามไป
ตามปานะคะ รอได้รอได้ค่ะมีรถ
มาก็ไปถึงวันไหน
รอได้ค่ะมีรถรออยู่รอผลไม้
เอาผลไม้มีรถรออยู่โอเค ผลไม้ขึ้นคันนี้ได้
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวฉันก็มาไปตรงเข้าไป ไปกลับเอานะ
อ๋อยานางไปกับ
ไปกลับคนไปนอน
รู้จักแล้วนะอุ้ยเลยค่ะ
กลุ่มก็เลยบอก ความเลยหัวความ
วันที่19กับ จะพาที่กินน้ำมันนั่นแหละไม่ต้องไปบุรีรัมย์ละ
ฉันจะว่าจะไปทำไมบุรีรัมย์
เพราะว่าจะพา หยิบใส่ดวงดาวโกทุก ใส่ดวงดาวเขา4 โมงก็ไปจีจาแล้วค่ะ
ไปตอนไหน
นี่จ่า4 โมง
4 โมงเย็น
จะไปให้แล้วจากนี้ไปให้แล้วจากนี้ให้ก็จะไปนู่นนะ พามาดามอยู่บ่อยมองโกตุ ซอเที่ยง มาดามนางจีดวงดาวไปแม่นางฝากดอกแม่มอง ปอปอใส่เสื้อทีมสู้เขาใส่สีฟ้านะ ปอปอใส่เสื้อสวยนะคะทีมสีแดง
บอ มีเสื้อเยอะดวงดาว
เขามีทีมงานสีแดงนะคะดวงดาว
บอมีหลายเสือมีหลาย
มีหลาย ฝากเสบียงให้ดวงดาวได้ค่ะผลไม้
รอค่ะรอตอนนี้ <laughs> ผลไม้ได้
ยังรออยู่นะคะรออยู่ ยังรออยู่ค่ะ รอก่อน10 นาทียายนาง
รอก่อนรอก่อน
ดูว่ากล้วยคือสวยทั้งนั้นเลย
เออเปลี่ยนซ้ำๆเฮ้ยเดโมเอจี้นะวูพื้นอ้อเฮ้ยไอจีเซนประกำพอดีเลย
กล้วยอวัน
เดโตเอจี้ล่ะ
กล้วยสวยๆเลยนะคะ
เดโตเดเอจี้นะซ้ำๆเฮ้ย ไอ้ปลมอ่ะ
แม่มองกันสั่งอ่อนมอง
เออทีละไอ้ปลม น้องอาซังกีตัดนะมึงเออนักสู้เอสอันนี้ให้ โอ้
กล้วยกล้วยนะคะเตรียมเสบียง
มันหวีใหญ่ดีเลย บอมันหวีแบบว่าปูลุกโบละตัวนี้ มึงว่า
กล้วยสวยจริงรอบนี้
มันใหญ่มัน เบิ่ง
สวยสวย
มันสวยนะมันใหญ่มันอวมปุนะ
ได้ค่ะแม่แม่เพิ่มเติมได้เลย ยายนางยังอยู่
รอ รอผลไม้จ้า
5 นาที
โอ้ยอยากกินส้ม
ยายนางยังอยู่
ไปยายต่อบานไปยาย
ลูกใหญ่หวีใหญ่มากเลย
เออแล้วประมาณ5-6 โมงอะไรกลับมา
19ตาใหญ่เขาก็ไปด้วย
เออ
ที่ 19
บอกเขาอยู่
แล้วบางจีบุญนี่น่ะยายนางไปได้กี่คนตาโชค
ถ้าสุรินทร์น่ะไปได้อยู
แต่ทุกคนฝากช้างได้เนาะ
่ เออก็ฟังนะบึงกลัวแต่ไปบุรีรัมย์ไทยสิไปได้
เขาก็เลยเปลี่ยนโปรแกรมไปสุรินทร์ดีกว่า
จะโชควันเราจะเออลองเออลอง